สวัสดีค่ะ พบกับทีเด็ดขอบลูกหนัง by เจ๊ดาวสายบวกนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับทีเด็ดเมื่อวานที่แนะนำไปก็ตายนะคะยูเนียนเบอร์ลินพบกับโคโลนนะคะ จบสกอร์กันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ ส่วนทีเด็ดวันนี้ที่จะแนะนำนะคะ จะเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ เตะกันเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะคะ ราคาค่ะ เปิดมาให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อ หนึ่ง ลูกนะคะ สูงเต็มเวลาเต็มเกม สาม ลูก แล้วก็สูงแรกลูกควบลูกครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลสถิติกันนะคะ เจ้าบ้านก่อนเลยนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นะคะ ล่าสุดแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดนะคะ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งค่ะ ส่วนการเล่นเป็นทีมเยือน เอาขอโทษค่ะ ส่วนการเล่นในบ้านนะคะ ห้า นัดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ค่ะ มาดูทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะคะ ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม แพ้ สอง ค่ะ ล่าสุดนะคะ ชนะเบรนท์ฟอร์ดค่ะ สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะ ส่วนการเล่นเป็นทีมเยือน ห้า นัดชนะ สอง แพ้ สาม นะคะ คู่นี้เจอกันล่าสุดตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ ก็เป็นทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ ที่ชนะไป สี่ ประตูต่อสองนะคะ ในราคาวันนี้เจ๊ดาวเลือกเชียร์เลยแล้วกันนะคะ วันนี้เจ๊ดาวอยู่รองนะคะเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะคะ ส่วนสูงเต็มเวลาเต็มเกมนะคะ กด สอง ลูกครึ่งควบ สาม ค่ะ สูงแรกนะคะ ให้ติดไปเบาๆที่ หนึ่ง ลูก ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคู่นี้ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็สวนได้เลยเหมือนเดิมนะคะ ส่วนใครสนใจอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ